คนเอ้ยเนาะมื้อนี้วันเสาร์เด้อจ้าพี่น้องกราบทักทายสบายดีจ้า แพรวาก็มาเฮ็ดงานตามปกตินะคะ แต่ว่ามื้อนี้สิออกไปตลาดค่ะ ทุกคนไปซื้อนมจีนมากินกับแกงไตปลาเนาะ ทั้งเจ้านายทั้งลูกน้องอยากกินแกงไตปลาแต่สั่งนมจีนมาในร้านขายกับข้าวเขาบอกว่าบ่มีเนาะ อันนั้นแก๊ปก็เลยมาส่งแต่กับข้าวนะคะบ่มีนมจีนแพรวาก็เลยอดใจบ่ได้ค่ะ อดใจบ่ได้ที่อ่าที่จะไปตลาดนะหมู่บ้านนะคะ แต่อันนี้ก็เห็นพี่น้องคนกวาดใบไม้เนาะ กวาดขยะเบิ่งเนี่ย สะอาดสะอ้างเลยถนนหนทางเบิ่งนะคะ พี่น้อง เนี่ย เบิ่งเนี่ยค่ะ สะอาดสะอ้างเนาะ อืมเบิ่งเอาเด้อความสะอาดเนาะ ถึงว่าสิมีบ่อปลามีใบไม้ อยู่ในแคมน้องแคมสาพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นบ่ยอมกวาดใบไม้ลงเนาะเบิ่งพุ่นนะความมีระเบียบวินัยเด้อจ้าเบิ่งเอา เพิ่นก็กวาดมีคนมาเก็บขยอกขยะเนาะ เบิ่งแหน่เนี่ย เห็นแล้วอ่อนซ้อนแหม จะอ่อนในความ สะอาดสะอ้างสะอ่อนในความมีระเบียบวินัยของเพิ่นเนาะ รอก่อน มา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 ข่อยถ่าจะอยู่ โอ้ยพุ่นนะ อันนี้แค่ในหมู่บ้านนะนี่ ยังซ้ำนี่นะพี่น้องเอ้ย ยามนี่ยามแล้งเนาะไปใหม่ก็สิหลายนี่ แต่ก็ความสะอาดสะอ้างมาเต็ม เห็นแล้วอ่อนซ้อนเนาะ มื้อนี้สิไปหายางรอตลาดนัด เป็นแนวใด แล้วเราก็ไปนำกันเลยจ้ะพี่น้องเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแพรวานำเด้อจ้า ไป อ่อนซ่อนถนนหนทางอ่อนซ่อนความสะอาดสะอ้างของเพิ่น อ่อนซ่อนการไปมาสะดวกสบาย น้องอ่าเจ้านายได้ถามว่าน้องสมศรีอายุจักปีเนาะ แพรวาก็บอกว่าอายุสิบเก้านะทุกคนแต่ว่า เจ้านายก็เลยบอกโอ้สิบเก้าเฮ็ดงานสมาเก่งแท้เพิ่นว่าแนวนี้เนาะเจ้านายน้องแพรวาชื่นชมน้องสมศรีนะทุกคนว่าเฮ็ดงานเก่งสมาเฮ็ดงานเก่งแท้อายุกำลังน้อยๆหนึ่งกำลังสิบแปด สิบแปดสิเข้าสิบเก้าเนาะทุกคน เพิ่นว่าโธ่สมาขยันแท้เก่งแท้ดูแท้เนาะน้องเฮ็ดแบบตลอดเลยนะ ขยันตื่นดึกลุกเช้าเนาะ น้องสมศรีนะ เพิ่นก็เลยชื่นชมนะเนาะเพิ่นเห็นในอยู่บ้านตรงข้ามกันนะทุกคน นี่ ก็เลยเพิ่นก็เลยเพ้อไปเว้านะทุกคนไปเว้าอันนั้นคำที่มันทิ่มทิ่มแจ้งอ่า อ่าทิ่มเตะอ่าทิ่มแทงใจแพรวานะคะ โดยการที่แบบว่าโอ้เนาะตอนนี้หันลาวเฮาก็ย่ำแย่อยู่เพิ่นว่าเนาะเศรษฐกิจย่ำแย่แฮงหลายเจ้านายเว้าในนี้นะทุกคนแพรวาก็เลยแบบ เพราะว่าอ่ากะจีนไปลงทุนอยู่ลาวหลาย อ่าเพราะว่ากะสิหวังมีแต่หวังผลประโยชน์จากลาวแหละว่าจังซี่นะ โอ้ยแพรวาแล้วก็แบบ ตื้นตันในคำเว้าของเจ้านายนะทุกคนแบบมันเป็นความจริงเนาะเฮาแบบ เออขนาดแบบว่าเพื่อนที่เป็นแบบว่า คนไทยเว้าง่ายซะแหละกะแบบว่าที่เฮ็ดงานแบบทั่วไปอ่ะบ่ได้แม่นแบบว่าเป็นเจ้านายคนในคนที่แบบใหญ่โตนะทุกคนแต่ว่าเพิ่นยังรู้แล้วก็ยังเป็นห่วง พ่อแม่พี่น้องคนลาวเนาะ ก็ยังเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องคนลาวหั้นนะแพรวาก็เลยเห็นแบบโอ้ยแบบว่าแค้นเลยก็เลยรู้สึกแบบ โอ้นี่แหละเนาะคนไทยบ่ว่าคนลาวสิอยู่ในสถานะใด นะคะพี่น้องเนาะเพราะว่าคนลาวสิอยู่ในสถานะ สถาแบบสถานะแบบใดก็เป็นห่วง ก็เป็นห่วงเป็นใย ก็ยังแบบว่าให้ความเมตตา ทั้งที่แบบว่าโหอยู่ว่า อยู่ได้เพราะว่าเขาของเครื่องใช้อยู่ไทยบ่แพงก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะอันนี้คือน้ำส้มสดกับขวดละสิบบาท นี่เลยสิบห้าบาทสิบบาทก็มี โอ้ อันนี้คือมาตลาดนะคะ ขนมจีน ไปหาเบิงอันนั้นก่อน เต้าหู้นมสดให้น้องเชอก่อน ผักอะไรอ่ะเออ ซื้อต้นหอมผักชีก่อน ไปเบิงร้านนั้นดีกว่า ร้านนี้เขาก็สิขายแพงหน่อยจักหน่อย สิมีหลายร้านพี่น้องเฮ้ยหรือให้เฮาเลือกซื้อเอาตามใจชอบเฮาอยากได้เรือนใด จะมีหลายร้านมากเลือกซื้อเอาตามใจชอบ เออร้าน คุณยายดีกว่า เป็นตะคืออยู่ อันนี้กำละจักบาทนี่นอกจากแค่ว่ากับไปแวะตลาดนิดนึงนะคะก็ได้ผักมาแล้วทุกคนคือถูกมากบอกได้คำเดียวเลยว่าถูกแห้งนะคะเนาะ นี่แหละก็เป็นคำที่แบบว่าเออเจ้านายนะคะทุกคนได้เป็นห่วงเป็นใยเนาะ แบบว่าเห็นแล้วก็แบบเป็นห่วงเป็นใยนะคะเรื่องการเศรษฐกิจในลาว เพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยเพิ่นก็ดูแลลูกน้องเพิ่นแบบอย่างดีเลยนะทุกคนดูแลดีมาก คือ บ่ว่าจะแพรว่าจะไปตลาดหรือว่าไปหยังก็แล้วแต่เนาะแพรว่าจะไปซื้ออิหยังเนี่ย ถ้าเพิ่นเห็นนี่ เพิ่นก็จะเอาเงินให้โลดนะ บ่เคยว่าจะให้เฮาซื้อกินแบบเปล่าๆต้องให้เงินเลย ความแบบดูแลเอาใส่ใจใส่นะคะ ทุกคนเนาะก็ถือว่าโชคดีของน้องแพรวาและก็น้องสมศรีนะคะ ที่มีเจ้านายหรือว่านายจ้างแบบดีๆ แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเอ้ย ความโชคดีของคนลาวเนาะ นี่ละพี่น้องถึงเฮาสิเฮ็ดงานเมื่อยเนาะบางครั้งนะคะ อาจจะทำงานหนัก อันนี้ก็คือแรงงานพม่านะทุกคน คือเวลาที่เขามากวาดใบไม้อยู่หน้าบ้านเจ้านายของแพรวา แพรวาก็จะให้ขนมเขาเนาะ ก็คือแบบว่ามีแล้วก็แบ่งปันกันนะคะ ทุกคนคือ เป็นเราก็เป็นแรงงานเหมือนกันเนาะ เพราะว่าจะเป็นลาวหรือพม่าหรือว่า ผู้ใดก็แล้วแต่ทุกคนอันใดที่แบ่งกันได้ก็แบ่งกันไป บางทีขนมเจ้านายซื้อมาหรือเพื่อนอะไรให้มาเยอะแยะนะคะ แพรว่าก็กินผู้เดียวกับบ่เบิดเนาะกินนำบ่ทันนะคะ ทุกคนก็เลยต้องมาแบ่งกันเนี่ยนี่ค่ะ บีแบ่งกันไปนะคะเนาะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวดีๆ ที่อยากจะมาเล่าสู่ฟังนะคะ ว่านายจ้างเพิ่นเป็นห่วงเป็นใยขนาดใด เพราะว่าถึงสิบ่ค่อยได้เว้านะคะ เรื่องเศรษฐกิจอยู่ในลาว เรื่องการแบบว่าอิหยังอยู่ในลาวอิหยังก็แล้วแต่แต่ว่าเวลาที่เพิ่นเว้าออกมา คือเพิ่นจะเป็นห่วงเป็นใยจากใจจริงนะทุกคนแพรว่าสัมผัสได้เนาะ นี่เลย เพิ่นก็บอกว่าอ้าวยังไงก็อดทนนะ เก็บเงิน ส่งให้พ่อให้แม่แล้วก็แบบว่า เออ พยายามเก็บตัวเผื่อตัวเองด้วย ดูแลตัวเองด้วยนะคะเพิ่นก็บอกเนาะ นี่เลยจ้ะโอเคค่ะ ทุกคน ค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องแพรวาเด้อจ้ะเป็นวันเสาร์นะทุกคนน้องแพรวาสิไปเลาะเบิ่งตลาดค่ะ ตลาดนัดอยู่หน้าหมู่บ้านนะทุกคนว่าจะของจะถืกขนาดใดเป็นหยังคนลาวหรือว่าแรงงานทุกๆคนถึงเลือกที่จะมาทำงานอยู่ในไทยแล้วก็แบบว่า อ่า ถึงค่าแรงจะบ่ได้มากมายก่ายกองเหมือนที่บางคนแบบขูดรีดไถคนลาวนะทุกคนแต่เขาก็เลือกที่จะมาเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยจ้า